สวัสดีครับ
อุ้ยจะมาสวัสดีครับผม
เมื่อกี้เห็นไปนอนอยู่ในนู้นอ่ะสบายไหมอ่ะเย็นไหม
อ๋อลุงเหนื่อยครับลุงเหนื่อย
อ้าวลุงแดง
ครับ
น้องอยากจะสอบถามเลยนะน้องกำลังดำน้ำไปหาปะการังอยู่อยู่ๆน้องว้าไปอยู่กลางถนน
อ๋อใช่เพราะว่าเราว้าไปที่เส้นละติจูด 2.2 องศาแรงลม 20 มันทำให้เกิดปฏิสนธิแกน x แกน y แล้วทำให้เกิดการหมุนของกระแสน้ำ AB บวก A negative นะครับ ทำให้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมารวมตัวกันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เกิดประตูมิติขึ้นมามิติควอนตัมนะครับเลยทำให้เรา
อ๋อ
โผล่นะครับไปยืนแพร่แว่อยู่ที่ถนนถูกต้องไหม
ใช่
นั่นแหละครับ
แล้วน้องก็โดนรถเหยียบ
โอ้ตายไหม
คือใช่
โอ้เจอเรื่องที่เลวร้ายมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าฉงฉานที่สุดเลยมีการสูญเสียกันเกิดขึ้นใช่ไหม
อ่ะฮะ
เกิดเรื่องการสูญเสียขนาดนี้ได้ไงเนี่ย รถคันนั้นกล้ามาชนเด็กที่น่ารักชะมูดแบบนี้ได้ไง
<laughs>
เขาใจดำมากเลยเนาะ
แล้วเขาก็น้องก็ไอ้นี่ไงน้องก็เรียกหมอแล้วก็มีคนมาย้ายเคสอีกอะแล้วน้องก็โดนหมอว่าด้วย
อื ม อืมเดี๋ยวเกาหัวให้นะเมียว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 นะ นะกล้ามาชนเด็กที่น่ารักชะมูดอย่างนี้ได้ไงจนสวนเสียกันเลยทีเดียว หนูลองพูดสวนเสียสิ
สูญเสีย ฮะ สูญเสียดิ
เวลาหนูรู้ไหมว่า เวลาหนูเจอใครที่เขา น่ารักหนูต้องพูดว่าไง
ไอ้เต้า
หรอไอ้ต้าแปลว่าอะไร
ไอ้เต้าแปลว่าไอ้อ้วน
หรอแต่แถวบ้านผบน่ะไอ้ต้าแปลว่าเต้านมนะลูก ไอ้เต้าไงเนี่ยเต้า ไอ้เต้าใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
วัยรุ่นสมัยนี้ใช้คำพูดผิดเนี่ยลูกเข้าใจไหมเต้าเนี่ยเราไว้สำหรับเรียกแทนของหน้าอก
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
เต้านมเข้าใจไหมครับ เราจะไปเรียกแทนคนน่ารักไม่ได้
แล้ว อะไรไอ้เบื่อ
ไอ้เบื้อ ก็โง่ไง
โห และไอ้โบอะ
สุดยอดไหม ไอ้โบ ไอโบเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆ <coughs> วางขานี่แหละไอโบ ถือเข้าไปเนี่ยโบ
แล้ว เราทำไงให้มิติควอนตัมหายไปอ่ะ
ไอโบเนี่ยแหละ ตอนนี้เรากำลังส่งนะครับหมวดช็อป เพื่อให้ไปตามล่า ทำให้มิติควอนตัมเนี่ยหายไป
อ่ะฮะ
ซึ่งตอนนี้เราได้Time Stone มาแล้วนะครับ ซึ่งเรากำลัง โทรไปหาBelief ซึ่ง Belief เนี่ยกำลังทำ ถุงมือ ซึ่งตอนนี้
อ๋อถ้า
เรากำลังเร่งทำถุงมืออยู่ ตอนนี้เราได้ Time Stone นะครับ เราได้ Time Stone มา 1 เม็ด ซึ่งตอนนี้มันขาดอีก 3 เม็ดนะครับ เรากำลังรวบรวมอยู่ ซึ่งตอนนี้ชิปเปอร์เนี่ยเหมือนจะได้Power Stone มานะครับ เป็น 2 เม็ดแล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยผมกำลังตามหาอีก 2 เม็ดที่เหลืออยู่ ซึ่งถ้าเราได้ครบ4เม็ดเนี่ย ผมคิดว่ามิติควอนตัมน่าจะหายไป ซึ่งตอนนี้เราต้องรวบรวมและโทรไปถามก่อน นะครับ ว่าเป็นยังไง
อืม
ซึ่งหมวดชอปเปอร์เนี่ยตอนนี้โดนพลังของ power stone นะครับสาปให้เป็นกัปปะอยู่
อ๋อเออไปกับปะด้วย
ใช่ครับ ถ้าเราสะสมInfinity Stone ครบ 4 อันเนี่ย หมวดชอปเปอร์ก็จะกลับเข้ามาในประเทศ แล้วก็กลายเป็นคนเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมกำลังเร่งหาอยู่ครับอัญมณี
อ๋อ อ๋อก็ต้องหาแอลมณีด้วย
ใช่ครับ มิติควอนตัมก็จะหายไปแล้วหมวดช็อปก็จะกลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิมด้วยครับ
อ๋อ
สมมุติหนูมีใช่ไหม
อือฮึ
สมมุติอัญมณีครบแล้วใช่ไหม
อือฮึ
หนูยกมือขึ้นมา แล้วก่อนที่หนูจะดีดนิ้วอ่ะ
เนี่ยนะ
ครับ แล้วพอหนูจะดีดนิ้วปุ๊บ หนูต้องพูดว่า I am someday พูดสิ
I am someday
ไม่ต้องเสียงแบบ
อ่า
อ้อนๆครับ Infinity ถึงจะทำงานครับ
อ่า I am someday เหรอ
ครับว่าไง ครับครับ
พูดไงอ่ะอ้อนอ้อน
ใช่ใช่อ้อน
อืม
ทำเป็นไหมเสียงอ้อนอ่ะ
อ่า I am someday เหรอ
เสียงอ้อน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 อ่ะ
อย่างนี้เหรอ ออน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 แอนออนแอน
ใช่ครับ เสียงอ้อนอ้อน
ทำไงอ่ะ
ให้ผบทำให้ดูไหมเสียงอ้อนอ้อนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ทำว่าทำไง
เดี๋ยวผบทำให้ดูนะเสียงอ้อน เดี๋ยวผบทำให้ดูนะ ยกมือขึ้นมา พร้อมที่จะดีดนิ้วใช่ไหม แล้วเราก็ทำเสียงอ่อนๆนะครับ พร้อมที่รับฟังไหม
รับเลยครับ
ยกนิ้วขึ้นมา
อือฮึ
Infinity กำลังเปล่งแสงแล้ว แล้วเราก็ทำเสียงอ่อนๆ I am someday
<laughs> ออนออน
เป็นไง
น้องว่ามันคือการเปล่งเสียงมากกว่านะ
เอ้าเหรอ มันคือการเปล่งเสียงเหรอครับ
เออใช่ มันคือการเปล่งเสียงมันไม่น่าจะใช่ออนนะ
เอ้าเหรอ ไม่รู้สิ ภรรยาเก่าของผบที่ตายไปอ่ะ คือ เมื่อก่อนเขาก็ใช้เสียงนี้นะ เวลาเรียกผบ ซักผ้าน่าบอกว่าซักผ้าคือบ่ซักน่านั่นล่างถ้วยบักผบล่างถ้วยเลย บ้านคือบ่กวาดบ้านเฮียเนี่ย ไฟกับบ่ปิด บักอันนี้แบบเป็นตำรวจได้ยังไงฮะ ผ้ามึงก็บ่ซักผ้าไปซักผ้าเลยนี่แหละ มันใช้ผบอย่างนี้แหละ ผบเข้าใจมาตลอดว่านี่คือเสียงอ้อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เอ้าผบคิดมาตลอดเลยว่าเขาอ้อนให้เราทำงาน
อืม
อ่ะแล้วตกลงคู่รักเขาอ้อนกันยังไงเหรอครับ
เขาก็ต้องมาแบบ ทำอะไรอยู่ เขาก็จะเสียงน้อยๆแบบนั้นน่ะ
เสียงน้อยๆเหรออ่ะฮะ
ใช่
ไหนลองไหนพูดสิ
ฮัลโหล
อ่ะฮะ
ทำอะไรอยู่อะคะ
อืมฮัลโหลทำไมอยู่เหรออะไรประมาณเนี้ยเหรอ
ทำอะไรอยู่
อมอ๋อกำลังตรวจตาบ้านเมืองอยู่
โอ้โหอะไรเงี้ยแบบมันต้องอ่อนๆมันไม่ใช่แบบอันเมื่อกี้คือ สุดแล้วอ่ะอันนั้นคือน้องเขาน่าจะด่าหรือว่าเขาโมโหมาอะไรเงี้ย
อ๋อ เมื่อกี้ อ้าปากให้ผบด้วยว่าอะไรติดอยู่ในปากลูกหรือเปล่า
ฮะ
อะไรติดอยู่ในปากลูกอะ
อะไรครับอะไรอะไร
ไหนลอง ไหนลองพูดใหม่สิ
อ่า
ฮัลโหลอะไรนะ
ฮัลโหล
อ่าฮะ ทำไมอยู่เหรอ
ทำอะไรอยู่
อะไรติดอยู่ในปากวะลูก พูดไม่เต็มปากเต็มคำอ่ะมันเป็นอะไรลูก
ฮะ ทำอะไรอยู่เหรอคะ ต้องอย่างนี้เหรอ
มันต้องพูดให้เต็มปากเต็มคำสิลูกเราเป็น คนไทยไอ้ยคนซัมเดย์ใช้ภาษาซัมเดย์ลูก ฮัลโหลทำอะไรอยู่อะไรก็ว่ากันไปสิ
เออทำอะไรอยู่
เออไม่ต้องทำไมอยู่ไม่ใช่ลูกมันพูดไม่เต็มปากเต็มคำลูก ภาษาซัมเดย์เราวิบัติหมดเข้าใจไหม
อ่ะฮะ
กินข้าวกินปลาอย่างลูก
กินแล้วครับ
ได้อะไรกินครับ
ได้กินพิซซ่า
โอ้โห กินดีกว่ากูอีก
ทำไมคุณผบกินอะไรอ่ะ
กินดีกว่ากูอีก กินอะไรนะ กินพิซซ่า
ใช่กินพิซซ่า
โอ้โห
ทำไมอ่ะคุณ กินอะไรเหรอคะ
โอ้ยลุงกิน KFC
อ๋อกิน KFC กินไก่ทอด
วันไหนไม่แบบไม่ได้กินของมียี่ห้อก็นอนไม่หลับ
อ๋อแล้วสนใจกินชาไต้หวันไหมคะ จะได้นอนหลับ
โอ้ยกินเป็นประจำชาไต้หวันอะ กินเป็นประจำเบื่อแล้ว ตอนนี้ผบกินน้ำจรวดเวลากดจะดังชิวด้วยมีเอฟเฟกต์
จี
ใช่หรูหรา เคยกินเปล่าไม่เคย
เออไม่เคย
ก็อย่างว่าแล้ว
อ๋อน้ำจรวดใช่ไหมแบบมีจี
ใช่ครับคือแบบหากิ้นยากครับหากินยากผบบอกเลย
อ๋อ อ๋อแถวแถวบ้านน้องมีตั้งสองสามคันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ของผบนี่ต้องรอมีงานวัดนะถึงจะได้กิน
อันนั้นก็เกินไปอันนี้เจอแถวข้างทางครับ
เจอแถวข้างทาง
ใช่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เอาเจอกูดิมึงจะขิงกับกูใช่ไหม มา ตอนเที่ยงว่าจะสั่งไก่บังกะโลมากินหน่อย
เอ้าไม่ใช่ไก่วังชองเหรอ
เออนั่นแหละบอนชอนลุงเล่นมุกไงลุงเล่นมุกไงลุงรู้อยู่แล้วมันคือไก่บอนชอน อะโธ่ลุงกินบ่อยไก่บอนชอนอ่ะ ใครจะไปรู้จักใช่ไหมล่ะ
โอ้อ๋อค่ะค่ะ
อะโธ่ทำไมลุงจะไปรู้จักบอนชอนใช่บอนชอน
บัญชร
ใช่ไก่เกาหลีบอนชอน ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ที่เขาจะให้จิ้มแจ่วเรามาข้างใช่เขาจะให้จิ้มแจ่วเรามาใช่ไหม
แล้วกิน ฮะ เดี๋ยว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 จิ้มแจ่วไม่มีนะฮัลโหล
มีสิเขาจะถามเราว่าเขาเราถามเราว่าฟักไหมคะเราก็บอกว่าเราก็ฟักค่ะฟักให้มันเป็นตอนเป็นตอนไว้แล้วเขาก็
อ่ะฟักเป็นตอนเป็นตอนเลยเหรอ
เสิร์ฟมาคู่กับข้าวเหนียวใช่ไหม บอนชอนอ่ะ แล้วก็เขาจะมีแจ่วมะขามเปียกกับพริกให้เราใช่ไหม ตัวหนึ่งก็ตัว120ป่ะใช่ไหมบอนชอนอ่ะ
อืมบัญชรเหรอตัวละ120ได้ไง ถูกไป240
เออเพราะว่าเป็นตำรวจไงสวัสดิการตำรวจ
อ๋อ
ใช่ใช่
มันคนละครึ่งใช่ไหมมันแบบ
ใช่ครับเขาจะเสิร์ฟเนี่ยหนังไก่ที่เขาย่างอร่อยมากใช่ไหมล่ะหนังไก่บอนชอนอ่ะใช่ไหม
อ๋อ อือ อืม
เขาจะเสียบไม้ไว้ให้เราหรอกใช่ปะล่ะ
อ๋อแล้วเราก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะ
ใช่มีข้าวเหนียวถูกต้องปะล่ะบอนชอนอ่ะเคยกินหรือเปล่า
ไม่ ไม่ไม่น่าจะเคยกินแบบนั้นน่ะน้องกินแบบอืมดำยอนกับบอนชอนแล้วก็แบบ ผักดองอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ผักแป้นใช่ไหมผมบอกว่ากินกับผักแป้นนั่นแหละ
ไม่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 
เขาก็เสิร์ฟคู่กับผักแป้นอ่ะใช่ไหมผักดองอ่ะ ผักแป้นมีผักเสี้ยนด้วยใช่ไหมรู้จักทำไมจะไม่กินโอ้ผมบอกกินบ่อยจะตาย อะโทภาษาบอนชอนทำไมบอกว่าจะไม่เคยกิน
อืมอืม น้องน้องว่ามันไม่ใช่นะ
เราไปกินร้านไหนหรือเปล่าเราไปกินร้านก๊อปปี้หรือเปล่า
อืม ก๊อปปี้คืออะไร
แบบร้านเลียนแบบอะไรพวกเนี้ยเลียนแบบบอนชอนไง
อ๋อ อ๋อ
ผมบอกเข้าใจคือมันเข้าถึงเด็กอย่างหนูง่ายกว่าไง
อืม
ใช่
น้องน้องว่า ตั้งแต่น้องไปดำน้ำเจอมิติคอตตัมแล้วน้องรู้สึกน้อง ล่องลอย
ต้องลอยเลยเหรอ เราดูดบ้องหรือเปล่า
น้องน้องไม่ได้ดูดบ้องแต่น้องนอนแค่5 ชั่วโมง
นอนน้อยจัง ฟาร์มเอาอะไรเอ่ย
ฟาวตังครับ
เอาตามไปขายเหรอครับ
เปล่าครับส่งแก๊ง
ส่งแก๊ส
แก๊ง
อ๋อแก๊ง
แก๊งเตอร์
แก๊งสเตอร์ของเราน่ะ
อือหือ
นโยบายของแก๊งมีว่าอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อัน นโยบายของแก๊งคือ ขยันฟาร์ม
ขยันฟาร์มอ่ะ
แล้วก็ อืมถ้าน้องบอกว่าแก๊งน้องเขา คนสวยๆเยอะจะว่าไหม
จริงเหรอเป็นแก๊งผู้หญิงเหรอครับ
ใช่ แก๊งหญิงล้วนครับ
แก๊งหญิงล้วนด้วย
ใช่
ขยันด้วย
ใช่
จุดขายของแก๊งคือ
จุดขายคือโสดทุกคน
และจุดแข็งล่ะ ต่อยเป็นไหม
ต่อยเป็น
อ่า ขอถามได้หน่อยครับ
ครับผมว่าไงครับ
ก็คือว่าถ้าเปิดท้ายรถไม่ได้นี่ต้องตมเข้าใหม่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับตมเข้าใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เรา เราเคยหัดต่อยเหรอ
น้องน้องเหรอน้องก็น้องต่อยเป็นนะ
ใช่ครับ อ๋อเหรอชื่อแก๊งว่าอะไรครับขอทราบหน่อย
เอิ่ม ชื่อแก๊งก็ชื่อเดิมเหมือนซีซั่นที่แล้วอ่ะถ้าน้องบอกอ่ะ
ไม่ผมไม่รู้จักครับ
อ๋อมากกี้ควีนครับ
มังกี้ควีน
ใช่
อ๋อเซิร์ฟแยกของบักคินน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อนี่เป็นลูกหลานของไอ้คินเหรอ
อือ
งั้นก็เป็นลูกหลานของลุงดิซะงั้น
อือ
อ๋อเป็นลูกหลานของไอ้คิน
อือ
โอ้เข้าใจละ ว่าอ๋อแล้วรู้ไอ้คินมันไปเที่ยวพัทยาเนี่ยมันโทรมาบอกลุงอยู่
อืม อ๋อ
มันไปเที่ยวพัทยาแล้วมันก็ไป อย่างว่าล่ะมันเหมือนจะไปไทยอ่ะ มันถ่ายรูปคู่กับเบียร์ช้างมันคงคิดว่าคนไม่เคยกินเบียร์ช้างแล้วมั้งขวดแล้วไม่กี่บาท
อ๋อ
ถ่ายรูปแอคใหญ่เลยกระดกเบียร์ช้างยืน เท่โก้เลยอ่ะไอ้คินอ่ะใช่ไหมแล้วช่วงนี้มันสบายดีไหมไอ้คินอ่ะ
เอิ่มน้องน้องว่าเขาน่าจะแบบหายไปเลยอ่ะ
อ๋อไอ้คินหายไปเลยใช่ไหม
อืม
คือไม่กลับมาแล้วเหรอ
เขาน่าจะมาอยู่นะแต่น้องไม่เห็นเนอะ
มาอยู่ใช่ไหม แล้วไอ้คินเป็นไงเป็นหัวหน้าแก๊งที่ดีไหม
อืม อืมเขาก็เป็นคนดีนะน้องว่า
คนดีใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นไงเขาสอนต่อยสอนอะไรไหมหรือว่าให้พวกเราไปหัดต่อยกันเอง
อืม อืมน้องน้องมาทีหลังแหละน้องมีวิชาอยู่แล้ว ป๊าป๊าน้องสอน
โอ้มีลูกชายอยู่แล้ว ป๊าป๊าเราชื่อ
ป๊าป๊าน้องหอนป๊าป๊าน้องไม่ ชื่อจอนอะ
อ๋อ ไอ จอห์นฮาวสันใช่ไหมรู้จักอยู่คนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จอนวรชน
อ่ะชื่อจอห์นอะไรนะ ชื่อจอห์นอะไรนะ
จอนวรชน
อ๋อจอห์นวรชนอ๋อรู้แล้วที่เขามีอาชีพเสริมเป็นไอ้ขายพิซซ่าใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เขามีอาชีพเสริมเป็นอะไรทั้งนั้น
เอิ่มน้องจำไม่ได้แล้วแต่ป๊าป๊ามามาน้องตุย
อ๋อที่เป็นลูกของคุณแม่ยายศรีใช่ไหม
ไปแล้ว แล้วแม่ยายศรีคือใครน้องไม่รู้จัก
เอาจอห์นเป็นลูกแม่ยายศรีปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเอ๊ะจอห์นไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมที่ชอบใส่กางเกงสีแดงใช่ไหม
จอน เออ
จอห์นอะ
อันนั้นก็จอนคนละจอน
เสียงโคตรน่ารักไอ้แฮกมึงเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ พ่อแม่เลี้ยงมาด้วยการชกต่อยเหรอครับ
เขาบอกว่าเลี้ยงด้วยกันแบบอยู่กับลำแข้งอะ
อยู่กำลังแข้ง อืม
ต่อยอย่างเดียวอะ
ต่อยอย่างเดียวเลย
ใช่
อืมอืม แล้วเราเคยไป Warzone ยัง
น้องไปมาแล้ว
แล้วเป็นไงชนะไหม
ใช่น้องเก็บสอง
เฮ้ย
ผู้ชายที่นี่เขาต่อยไม่เป็น
ต่อยไม่เป็นโอ้ย โอ้ยเจ็บไอ้เชี่ยเจ็บคำนี้เจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้โห มันเจ็บจังวะ เฮ้ย เป็นคำพูดที่นิ่มๆแต่ทำไมมันเจ็บจังวะ เจ็บเหมือนโดนแบบอะไรแทงเข้าไปอ่ะ มันเป็นคำพูดที่ใสซื่อแต่ทำไมมันเจ็บเจ็บวะ หนูพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ผู้ชายที่นี่ต่อยไม่เป็นเหรอลูก
ใช่
ชนะแค่สองคนเองหรือเปล่า
ไม้ผัดไง
อ๋อไม้ผาด
ไม้ผัด
ไม้ผาดหนูเก็บไปสอง
ใช่ อยากลองต่อยกับน้องไม่ด่า
เราใส่สนับเหรอเซ่ใช่ไหมลูก
ไม่มีสนับน้องไม่มีสนับ
หนูใส่สนับใช่ไหมลูกลุงรู้
ไม่น้องไม่มีสนับน้องไม่มีสนับ
หนูไปแอบวางยาถ่ายคู่ต่อสู้ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
แต่ลุงรู้ใช่ไหมเราโกง
ไม่ น้องมีฝีมือ
แขนหนูเล็กจะตายลูกหนูจะไปต่อยคนล้มสองคนได้ไงลูก หนูต้องมีวิธีโกงไสยศาสตร์
ไม่มีไม่มี
คุณใส่อะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะ
ไม่มีน้องไม่มีไสยศาสตร์หรอก
อ๋อโอนเงินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอนเงินแล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งแบบแกล้งตายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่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 
หนูไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนลูกต่อยล้มสอง
มันเป็น น้อง โอ้ยน้องมีฝีมือ
ฝีมือ
ใช่
ขอพูดย้ำแบบ ถามอีกครั้งหนึ่ง
หึ
หนูว่าผู้ชายประเทศนี้ว่าอะไรนะลูก
น้องว่าผู้ชายประเภทนี้เขาต่อยไม่เก่งนะ หรือน้องมือหนักไปวะ
ไอช็อปมึงอยู่ไหนมึงมาแก้หน้าให้คนผู้ชายในประเทศนี้หน่อยไอช็อป